สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาดูดวงนะคะของชาวราศีตุลนะคะ ดวงความรักทั่วไปนะคะ ช่วง วันที่หนึ่ง เมษายนถึงสามสิบเมษายนนะคะ ดวงความรักของชาวราศีตุล ฝากนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ กดติดตามช่อง YouTube อุ้มสตอรี่แปดเก้าแปดเก้า แล้วก็ถ้าต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะ อ่า ก็ให้ดู ได้ที่ A แอดไลน์นะคะ A ขีด M แปดเก้าแปดเก้า ค่ะ ไพ่ตัวตนนะคะของชาวราศีตุลนะคะ ช่วงนี้อาจจะ บาดเจ็บชอกช้ำระกำใจนิดนึงเนาะ นี่ไพ่ตัวตนของคุณนะคะ ชาวราศีตุลเป็นแบบนี้ อืม ความรู้สึกนึกคิดของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ ความเป็นมาเรื่องราวความรักของคุณมันเป็นแบบนี้นะคะ คือจริงๆแล้วตัวตนของคุณเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เขาเรียกว่า อ่า อาจจะเป็นคนที่ อยู่บ้านนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก็บเงินน่าจะพอมีฐานะนะคะ แล้วก็เก็บเงินเก่งนะคะเป็น Queen of Pentacles นะคะ แล้วก็คุณมีความรักให้กับใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่แบบว่ารักเขามาก คุณอยากจะบอกว่าคุณมีใจรักใครคนหนึ่งรักมากนะคะ คุณเคยมีครอบครัวที่สุขสมบูรณ์ที่เขาเรียกว่าสุขสบาย อาจจะมีเงินใช้ครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา มีลูกหลาน คือค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะคะ ใช้ชีวิตแบบแบบสุขสบายเลยนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยมันอาจจะเขาเรียกว่า มีอะไรบางอย่างนะคะ มีอะไรบางอย่างเกี่ยวเรื่องของโชคชะตานะคะ เพราะว่าไพ่ตัวตนของคุณเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่คิดมาก หรือว่าอาจจะเสียใจนะคะ กังวลอะไรบางอย่างนะคะ ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่า หรือป่วยนะคะ คุณอาจจะไม่ได้มีเรื่องอะไรหรอก แต่ว่าคุณอาจจะป่วยนะคะ เพราะว่าดูแล้ว เอ่อ เนี่ย คุณน่าจะป่วยหรือว่าอุปสรรคของโรคภัยอะไรต่างๆ คุณต้องระวังนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ คือเหมือนตอนนี้นะคะ คุณเหมือนอยู่แบบโดดเดี่ยว ไม่ได้อยู่กับครอบครัว เหมือนกับคุณแยกตัวออกมาอยู่แบบสันโดษไหมอะ กำลังคิดทบทวนหรือว่ากำลังอยากจะ เรียนต่อหรือว่าอยากจะศึกษาอะไรบางอย่างนะคะ เพราะว่าไพ่ The Hermit มันบ่งบอกว่าเป็นไพ่ที่เขาเรียกว่าคงแก่เรียน หรือว่ากำลังอยากจะปลีกวิเวกเพื่อศึกษาอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อที่จะให้มีความรู้มากขึ้นนะคะ อืม เหมือนกับตอนนี้อาจจะรอใครบางคนหรือเปล่า แสดงว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ อาจจะแยกตัวออกมาหรือว่าคนรักของคุณอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยนะคะ Queen of Cup ค่ะ ก็คือเป็นคนรักที่มีความรักที่มั่นคง มีความรักที่แบบเฝ้ารออยู่ที่บ้านนะคะ นั่งรอคนรักนะคะ จนแบบว่า เอ่อ เป็นความรักแบบโบราณโบราณ เป็นความรักครั้งเก่าอะไรประมาณนี้นะคะ แต่อยากจะบอกว่ามันจะมีการกลับคืนมานะคะ ในเรื่องของ ยูเรเนียนนะคะ การกลับคืนมาของคนรัก หรือว่าการกลับมาพบปะเจอเจอเกี่ยวเรื่องของคนรักอะค่ะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะมันยังไม่มันยังไม่สามารถที่จะกลับไปอยู่ด้วยกันได้นะคะ อาจจะมีอุปสรรคนะคะ ปัญหาเรื่องของการงานหรืออะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ด้วยด้วยอุปสรรคเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็มันมีอุปสรรคอะไรหลาย ๆ อย่าง เรื่องการงานคนรอบข้าง หรือว่ามันจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เรื่องของการงาน แล้วก็อาจจะงานหนักนะคะ หรือว่าต้องแยกกันอยู่อะไรประมาณนี้อืมชาวราศีตุลเอ๊ะมีอะไร มีอะไร มีอะไรมันถึงต้องเจ็บช้ำ เดี๋ยวขอขยายหน่อยนะ ขอขยายไพ่ของชาวราศีตุลนะคะ ช่วงเมษานี้คือไพ่ The Hermit ค่ะ อ๋อ คือคุณอยู่ห่างไกลกันนะคะ คือช่วงนี้ค่ะ คุณค่อนข้างที่จะอยู่ห่างไกลกันสักนิดนึง อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ด้วยระยะทางทำให้คุณทั้งสองคนนะไม่ได้อยู่ด้วยกัน อาจจะทำให้รู้สึกว่าหมองหมองหม่นหม่นอาจจะคิดถึงกัน หรือว่าเอ่อพออยู่ห่างกันก่อนระแวงกันอะไรประมาณนี้เนาะแล้วส่วนอีกคนนึงก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เด็ดขาดอีโก้สูง แล้วก็เขาเรียกว่า คือแฟนของคุณนะคะ หรือว่าคนที่คุณคบคนที่คุณดิวอยู่เนี่ยน่าจะเป็นคนที่ยิงอะไรประมาณนี้คือเป็นคนแข็งๆไม่ค่อยหวานอะไรสักเท่าไหร่เนาะ อืมดูซิอะไร ลักษณะคล้ายๆมันเหมือนกับว่า คุณน่าจะ ไพ่ใบนี้น่าจะแยกแยกกันไหมแยกกันไปหาเงินหาทองไหมคะคืออีกคนนึงก็หาเงินอีกที่นึงอีกคนนึงก็หาเงินอีกที่นึงประมาณนี้เนาะคือมีปัญหาเรื่องของการเงินการเงินฝืดเคืองอยู่ก็คือประมาณว่าน่าจะหาเงินตอนนี้น่าจะมุ่งหน้าเกี่ยวเรื่องของการหาเงินหาทองอยู่เนาะ จากที่จากถิ่นแดนไกลนะคะคนที่คุณคิดคนที่คุณคิดถึงคนที่คุณดิวอยู่นะคะไปทำงานต่างแดนนะคะเลยทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนอาจจะคิดถึงหรือว่าเอ๊ะเขาไปทำอะไรหรือเปล่าทำอะไรลับหลังเราไหมอะไรประมาณนี้คือคิดมากคิดเยอะอะไรประมาณนี้เนาะอืม เนี่ยค่ะคือไพ่นี้ก็คือไพ่ The Hierophant ไพ่ The Hierophant คืออยากต้องการความชัดเจนต้องการคำอธิบาย ต้องการให้คุณมาแบบปรับความเข้าใจ นะคะเรื่องที่มันคืออยากให้คุณเล่าให้ฟังนะคะเนี่ยมีความไม่ไว้วางใจเออมีความไม่ไว้วางใจเอ๊ะเขามีอะไรปิดบังเราหรือเปล่าเพราะว่าด้วยด้วยการที่แบบว่าไปหาเงินต่างที่ต่างถิ่นเนาะเลยทำให้รู้สึกเหมือนไม่ไว้ใจอะไรกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะอืม ช่วงนี้นะคะมันยังทรงๆอยู่เนาะเรื่องของการเงินยังทรงๆอยู่อ่า มันจะมีใครในที่นี้นะคะ มีตัวเลือกหลายคนนะ มีตัวเลือกหลายคน นะคะ มีอาจจะเป็นคนเจ้าเสน่ห์ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ ที่เป็นดาวเด่นเป็นเดอะสตาร์ ดีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นในเรื่องของครอบครัว แสดงว่าอ๋อมันมีโอกาสที่จะได้กลับมาอยู่เป็น ครอบครัวครั้งหนึ่งเนี่ยในอนาคตข้างหน้าเนี้ยอืมทีเนี้ยรอโอกาสนะคะ ชาวราศีตุลก็คือต้องต้องรอให้แบบการเงินด้วยช่วงนี้การเงินมันนิ่งๆนะคะมันลงตัวนะคะ มีโอกาสจะได้กลับมานะคะ มาใช้ชีวิตครอบครัวกันอีกสักครั้งหนึ่งเนาะอ่าช่วงนี้ให้ใจเย็นๆนะคะ อย่าใจร้อนอย่าวู่วามนะคะอืมชาวราศีตุล